ให้ดูบรรยากาศนะคะเข้ากรุงเทพแล้วนะคะเพื่อนๆพี่ๆ จะถึงแล้วใกล้ถึงโรงพยาบาลจุฬาแล้ว ใกล้ถึงแล้วใช่ไหมตุ
ใช่
ใกล้แล้วนะใกล้ถึงโรงพยาบาลจุฬาแล้วนะคะ ตู่ก็เข้าเอารถก็ไปจอดข้างล่างอ่ะเด้อถ้าเกิดไงโทรมาเด้อ แล้วเดี๋ยวเราก็จะรออยู่ตรงศูนย์อาหารน่ะ ข้างล่างสุดเลยตรงนั้นใช่ไหม
ที่เราเคยไปจอด
ข้างล่างเลยอ่ะนะ
ใช่
ถ้ามีก็จอดไปเลยใช่ไหมมันก็ไม่เกิน5 ชั่วโมงหรอกมั้ง ว่าดีกว่าไปอยู่ข้างนอกไงตู่อยู่ข้างนอกก็แบบว่าห้องน้ำสะดวกไหมล่ะ
ก็เดินไกลหน่อย สวนลม
อันนี้ห้องน้ำก็อยู่ใกล้ๆนะคะศูนย์อาหารอยากกินอะไรก็กินไปเลย
เข้าไปในสวน
ซื้อกินเลยนะคะไม่ต้องนั่นเลยซื้อกินเลยนะคะ เราทีนี้แต่ว่าก็ไม่ต้องไปกับเราก็ได้ไม่ต้องไปหรอกนะเพราะว่าเราต้องเดินไปอีกตึกนึงอีกฝั่งนึง ไม่เป็นไรอันนั้นตรงนั้นนะตรงที่เราจะไปตรวจนะมันไม่มีศูนย์อาหารตรงนั้นนะ ว่าเดี๋ยวเราก็ต้องมาจะเจอกันตรงนี้นะว่าเดี๋ยวก็ต้องไงก็ต้องมาเอาบัตรมาคืน เหมือนเดิม ง่วงนอนก็นั่งหลับไป <laughs> เมื่อคืนมีงานไหมเมื่อคืนดึกไหม
คืนก็ ดึกอยู่นั่งทำเขียนบิลเขียนบัญชีให้ออฟฟิศเขาใหม่ด้วย
อ๋อ
ให้ลูกสาวทำให้มันก็ไม่เคยทำเรา ก็ทำคอมไม่เป็น
อืม อ๋อ
ก็เลยต้องมานั่งลอกบัญชีให้เขาใหม่ ไม่ยอม
อืม
คิดตังค์ให้เราอ่ะ
อ๋อ
โหเครียดเครียดแบบ เราใช้เงินไม่ถูกไง
อืม
เดี๋ยวถ้าเรารู้เราก็จะรู้ใช่ไหมใช้เงินตรงนี้ ได้เท่าไหร่เหลือเท่าไหร่เราจะใช้ถูกไง
อ่าอ่า
อันนี้มันเหมือนแบบให้มาทีละ5,000เราก็ใช้เงินไม่ถูกอ่ะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราเหลือเท่าไหร่
อ่า
เบิกเกินเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เดี๋ยวไปรวบยอดมาบอกโอ้โหเบิกเกินไป3-4 หมื่นเราไม่ตายเหรอ
เออ เอาให้รอบคอบเนาะเอาให้ชัดเนาะ
ใช่มันไม่ชอบอะสมไม่ชอบมาใช้เงินแบบนี้อะ
ใกล้แล้วถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปรอที่ศูนย์อาหารด้วยสุ
จ้ะ แบบเออมันขาดมันเกินเท่าไหร่ก็คิดมาเลยเนาะ
อืม
ขนาดแบบลดเหลือ5 วันยังได้คิดง่ายๆโอ้โหเละเทะยิ่งกว่า10 วันอีกเมื่อก่อน 10 วันคิดนี้ไง
อืม โอ้มาถึงนี่9 โมง7 โมง8 โมง9 2 ชั่วโมงเองเนาะ
รถไม่ติด
เออดีแล้วล่ะดีแล้วล่ะรถไม่ติดที่แรกก็กลัวรถจะติดไงเวลาออกกันมาสายนะคะ
วันนี้รถไม่ติด
อันนี้ถึง
ปกติยังไม่ถึงหรอก
เออใช่นะคะเออวันนี้รถไม่ติดนะคะมันใกล้ปีใหม่แล้วคนก็ออกไปหมดแล้วมะหรือว่ายังไงเอ่ย
ว่า เมื่อวานไป สีคิ้วมาก็รถเริ่มเยอะแล้วนะ
ไม่แล้วไอ้สูตรต้องเข้าที่ไหนรถอ่ะต้องเข้าตรงไหน
มันมีทางเข้าอยู่เดี๋ยวสู้วนมาใหม่พี่พีไปก่อน
เออเออใช่ใช่ใช่
ไปส่งพี่จีตรงนู้นก่อน
ใช่เดี๋ยวเราไปรอที่ศูนย์อาหารนะ ค่ะถึงโรงพยาบาลจุฬาแล้วนะคะเพื่อนๆพี่ๆนะคะ
นึกก็วางไว้แล้ว มีกระจกไหลไปแล้ว
นู่นตรงนู้นเหรอไปตรงนู้นเลยนะ ตรงนู้นอ่ะ
เดี๋ยวสู้จะมาเข้าตรงนี้แล้ว
เออเดี๋ยวเราวนมาเนาะ เออเข้าตรงนี้ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวสู้ส่งพี่จีก่อน
เดี๋ยว lady เดี๋ยว wait lady เดี๋ยว daddy come daddy stop car here no problem today ให้ daddy stop car here อุ้ยนี่ก็จะทำอะไรกันเนาะเขาจะเลี้ยง
จอดที่ไหนนะแป๊บ
เขาจะ ตรงนู้นก็ได้ตรงนู้นก็ได้
พี่จีถ้าพี่จีมาจอดรถที่ไหนแล้วแต่ถ้าเป็นสีชมพูเนี่ยจอดได้นะ
ตรงไหน
มันสำหรับผู้หญิงที่ผู้หญิงจอดตามปั๊มตามอะไรอ่ะ
อ๋อเหรอเออโอเค
ใช่ โอเค
อ่ะเดี๋ยวเจอกันตรงนู้นเนาะ อ้าย
ค่อยๆค่อย
ค่อยๆค่อย
ค่อยค่อย ค่อยค่อย
ๆขอบคุณนะคะมีที่จอดรถใช่ไหมคะ มีที่จอดรถใช่ไหมคะ
ภูมิสิริเหรอฮะ
เออเออภูมินั่นน่ะตรงนั้นแหละ
นะไปดูด้านหน้านะครับครับผม
หน้าตรงไหนคะ
โรงพยาบาลด้านนี้
อ๋อค่ะ
เข้าประตูหนึ่งพี่
อ๋อค่ะ เออ นี่ค่ะพี่พลอยมาถึงแล้วนะคะถึงแล้วนะคะถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว เดี๋ยวเดินเข้าไปศูนย์อาหาร ไปทานข้าวก่อนนะคะ ไปทานข้าววันนี้ถึงแต่วันที่แรกพี่พลอยคิดว่ารถจะติด พี่พลอยรถติดแล้วพี่พลอยก็ไม่กล้ามา ค่ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆพี่ๆนะคะ